ลูกขยับได้
จริงว่าจริงว่าเฮ้ยอยู่นิ่งๆนี่อยู่นิ่งๆโอ้โหอะไรอยู่นิ่งๆนี่
เพชร
มีผู้บอกมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
ใจล่มๆใจล่มๆ
ใจร่มๆใจร่มๆไปดูได้ไหมเนี่ย ถือให้
ดีไม่กลัวผีไม่ใช่ ดีออกมาแล้ว
กลัวแล้วกลัวแล้ว
ๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆกูถือเอง อยู่นิ่งไว้อยู่นิ่งไว้เออ
ถึงตอนที่เปิดประตูยัง
เฮ้ยจะถึงแล้ว
เฮ้ยเปิดประตูมันเปิดไม่ได้ประตูมันล็อก
เออ เออ
มีผู้หญิงนั่งหวีผมอยู่อ่ะ
จริงว่าจริงว่า
เราจะไปมันจะไม่แห้ง
จริง
โม้ดิโม้
ไม่ได้พูดนั่งอะไรอยู่ตรงกระจกอ่ะ
ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ เออเออเป็นไรเป็นไร
เฮ้ยประตูเปิดเอง
จริงว่าจริงว่า อยู่นิ่งๆ
ผู้หญิงออกมา กูแล้ว
ไม่มีแฟลชเนี่ย
เออคนลันทดเลยเฮีย
อ๋ออันนี้มันมืดอะ
โอ้เดี๋ยว
เออ
ดังๆเดี๋ยวแมวเขาด่า
เออ
มันจะค้างเข้ามา
นู่นไปตรงนู้นไปตรงปั๊มน้ำมันนู่นอย่างนี้เสียงดังเดี๋ยวเขาด่าเขานะ
แป๊บนึง
เรียก ไปแล้ว
ใจล่มๆใจล่มๆ
ว้าว มีเงามีเงา หลับตาแป๊บ
จะหลับตาทำไม หลับตาถอดออกมาเลย
เฮ้ยไอเด็กไอเด็กบ้า ไอเด็กบ้า ไอ้ยา
พอแล้ว
อย่ามาว้า
เฮ้ย
อย่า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 
เฮ้ย ไอพอยังพอยัง
พอ เอามันเกี่ยวเครื่องโน้นจอเหรอ